สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวโกจิโซช็อกโกแลตปีกนางฟ้านั่นเอง สำหรับกล่องนี้นะครับจะมีชื่อว่า DX Rider Gochizo Angel Series Chocodan Gochizo Version นะครับสำหรับตัว Gochizo Angel Series ถ้าไม่รวมตัวของ Popping Gummy แล้วก็ Kicking Gummy ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็มีออกมาทั้งหมด 4 แบบนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Saku Saku Chip ปัวมาโลกูรุแคนและก็ช็อกโกดันโกจิโซนะครับซึ่งในคลิปนี้เราก็จัดมาแค่ตัวของช็อกโกดันโกจิโซก่อนนะครับโอเคนั้นเราไม่รอช้าไปดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลย มาครับสำหรับตัวกล่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับด้านหน้าก็จะมีชื่อของสินค้านะครับโลโก้บันไดโลโก้มาสไรเดอร์กาบุแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นตัวของโกจิโซช็อกโกดันนะครับที่แบบมีปีกนะครับผมบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับในกำลังบินขึ้นสวรรค์เลยนะครับผม น่ารักมาก ด้านข้างนะครับก็จะเป็นชื่อสินค้านะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวกล่องเปล่าๆนะครับซึ่งก็จะเป็นลายเหมือนไม้นะ ด้านบนก็จะมีหน้าของตัวช็อกโกดันโผล่ขึ้นมานะครับ น่ารักสุดๆเลยนะครับผม ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดคำเตือนพร้อมวิธีเล่นแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวลองมาเทียบกับตัวกล่องของกัมมี่กันดูนะครับนี่เลยโอ้โหกล่องบอกเลยว่าเอามาตั้งคู่กันเนี่ยสวยงามน่ารักมากๆเลยนะครับเพราะว่ากล่องเนี่ยมาในธีมเดียวกันเลยนะครับผมเป็นน้องโกจิโซติดปีกนะ น่ารักมากเนี่ยนะครับผมทุกคน ตัวกล่องเนี่ยมาแบบเหมือนกันเลยนะครับลายด้านข้างเนี่ยนะครับผมด้านบนก็เป็นน้องโกจิโซโผล่ขึ้นมาเหมือนกัน น่ารักนะครับแต่ว่าวัสดุกล่องอ่ะเนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นแบบกล่องของช็อกโกดันเนี่ยกล่องมันจะเป็นมันๆนะครับแต่ถ้าของกัมมี่กล่องมันจะเป็นแบบด้านๆนะ ก็ความรู้สึกต่างกันนะครับเนื้อสัมผัสโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลยนะครับ พอแกะกล่องออกมาแล้วเราก็จะได้ของมาทั้งหมด2ชิ้นนะครับก็เป็นตัวฐานกับตัวโกจิโซที่ติดปีกมาแล้วนะครับผมแล้วก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับวิธีประกอบก็ให้เราเอาด้านที่มันมีน้อยๆเนี่ยมาไว้ด้านหน้านะครับผมส่วนด้านเยอะๆเนี่ยไว้ด้านหลังนะครับ ประกอบลงไปแบบนี้ได้เลยปุ๊บเท่านี้ก็เป็นการประกอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมทุกคนนี่เลยโอ้โหบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะครับผมโอ้โหคือแบบ น้องแบบน่ารักสุดๆนะครับเอาไปตั้งโชว์ได้ทุกที่เลยนะครับผมพอเป็นแบบนี้แล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันดีกว่าเริ่มจากตัวปีกกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวปีกนางฟ้านะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยงามนะครับผม เป็นแบบเป็นเนื้อ soft ด้วยนะมันไม่ใช่พลาสติกแข็งๆนะครับเนี่ยมันสามารถแบบบิดได้นะครับผมเป็นพลาสติกนิ่มๆเลยนะครับ สวยครับสวยมาดูตัวน้องช็อกโกดันกันต่อนะครับนี่เลยครับผมตัวช็อกโกแลตสีแดงนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยมาเป็นแบบกากเพชรเคลียร์ใสนะครับโอ้โหพรีเมียมสุดๆนะ นี่มาเปิดดูด้านในกันนะครับ นี่เลยโอ้โหน่ารักมากๆนะครับ สุดยอดมาลองเทียบกับสีปกติดูนะครับนี่เลยความแตกต่างกันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามน่ารักทั้งคู่นะแต่ว่าเป็นแบบสวยคนละแบบนะครับ นี่เลย แต่ส่วนตัวก็ชอบกากเพชรมากกว่านะครับเพราะว่ามันดูพรีเมียมดีนะครับผมเปิดดูปุ๊บนี่ <laughs> น้องช็อกโกดันทั้ง2ตัวนะครับ น่ารักสุดๆเลย แล้วก็เวลาเราจะประกอบกับปีกนะครับแล้วก็แปะไปตรงๆได้เลยนะครับแบบนี้ ปุ๊บเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าแน่นหนานะครับไม่มีหลุดนะครับผมนี่สวยงามน่ารักเลยนะครับลองเอามาเทียบกับตัวชุดเก่ากันดูที่เป็นกัมมี่นะนี่เลยนะครับผมโอ้โหตั้งคู่กันบอกเลยว่าสวยงามนะครับผมพร้อมจูงมือกันขึ้นสวรรค์มากนะครับ แต่รู้สึกอันนี้มันจะแบบ เงยกว่านะครับตัววงแหวนน่าจะอยู่ในกล่องนานไปหน่อย <laughs> นะครับผมแต่ว่าโดยรวมคือเหมือนกันนะครับรายละเอียด detail ของปีกเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะวัสดุก็เหมือนกันเลยนะครับ น่ารักทั้งคู่นะ โอเคนั้นต่อไปเราเอาน้องช็อกโกดันเนี่ยไปเล่นกับ DX กันเลยนะครับ
チョコのごちそう。チョコの拳銃で連射だ。
<laughs> ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Rider Gochizo Angel Series Chocodan Gochizo Version นะครับ โดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักและก็น่าสะสมมากๆเลยนะ คือตัวของ Gochizo Angel Series เนี่ยยิ่งมีหลายๆชิ้นยิ่งน่ารักนะครับผมบอกเลยเนี่ยทุกคนลองนึกภาพนะครับ ถ้าแบบมีหลายๆตัวมาตั้งด้วยกันน่ะโอ้โห คือแบบต้องเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็น่ารักสุดๆแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์กาบุ และชอบน้องๆโกจิโซเนี่ยไม่ควรพลาดกับ DX ชุดนี้เลยนะครับโอเคครับแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย